ว้าย แก่แล้วบ่
<laughs> อันนี้สามรุ่น ห้องอะ
อย่างเพิ่นบ่เห็นนำบ่าวเล็ก มา คักบ่บัดนี้ ได้แล้วเฮากับแกล้มเฮา ขอบคุณ300ท่านครับขอบคุณครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวเล็กนี่ด้วยครับ
แกแห้งบ่แกวีซ่าแห้งบ่ จักนาทีบอกให้สิไปกด ตอนนี้จักนาทีนะคะ
เป็นตัวแซ่บมากๆครับขอบคุณครับผม
พริกสดแซ่บอีหลี
พี่พงศธรสวัสดีครับบ่าวเล็กคลอดเดือนไหน ขี้โพขี้โพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจด้วยครับพี่พงศธร
ทอดทุกวัน
บ่าวเล็กที่รถหุ่นแล้ว
ไอ้ไส้หยอก
เมฆครับ
หยอกได้นะค่ะหยอกได้สาวอื่นก็คือกัน
คุยโน่หัวมวนนะครับ
สิลดได้จั่งใดบ่
กินซุมื้อครับ
กินคู่มื้อเช้าเที่ยงแลงจัดเต็ม เต็มระบบ
เป็นยังไงตัวนั้น
แค้นแล้ว
คืออยู่บ่ ก็คือบ่าวเล็กสิลองหนึ่งเบิ่งบ่รุ่น
มันมีแต่ทอดเนาะ
ฟังเอาเสียง
เอาเรื่องบ่
เอาเรื่องกันเนาะ น้ำบกอยู่ ดีนะหดน้ำดู แก่นะครับตัวนี้แก่แล้ว
อืม ซ้ำมาเตี้ยหน่อยแต่ว่า
สูสี
กินได้กินได้แท้ๆมันอะไรหยังเกาะ พริกอ่อน
จัดการเราของเจ้ามันเอา เดี๋ยวสิหาว่าของปลอมของแท้ได้อนี่ ของแท้นะครับโอ้ยมีแต่หน่วยคักๆมัน
ผักสก๊อตนี่แหล้วว่าของแซ่บ มันขยันแต่มันเปื่อย เอาไปบ่ใช่หรอ
นั่งเออเอาเลย